สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน สองพันหกสิบห้า นี้นะครับเป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user Boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งนะครับแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะถ้าเห็นไพ่ร้ายนะครับให้คิดไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับ เรามาดูกันว่าในช่วงของเดือนนี้จะเป็นเช่นไรไพ่ใบแรกนะครับได้เด็กถือดาบ Three of Wands Seven of Cups นะครับ Six of Swords The Moon Eight of Pentacles The Sun King ถือถ้วยนะครับ ราชินีถือเหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้ไพ่ Five of Swords อิทธิพลใต้สำรับได้ Two of Cups ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับดวงของชาวเมษลัคนาเมษนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกของคุณนะครับตัวตนได้ Three of Wands เกิดขึ้น Three of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่คุณเองนะครับมีแนวโน้มทิศทางของการที่อยากจะมีแผนในเรื่องของการที่อยากจะขยับขยายในเรื่องของการผลิตนะครับในเรื่องของการลงทุนหรือเป็นการต่อยอดพัฒนาในเรื่องของการงานบางคนนะครับอาจจะกำลังรอคอยตำแหน่งรอคอยในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับหรือการแบบปันผลสิ่งต่างๆก็ได้ในเรื่องของการงานที่อยากจะมีการเจริญเติบโตการพัฒนาไปข้างหน้าดังนั้นแล้วไพ่สามไม้หมายถึงการเจริญเติบโตการงอกเงยหรือเป็นในเรื่องของการคิดการตัดสินใจในเรื่องของการที่ตัวคุณเองอาจจะอยากมีพันธมิตรใหม่ก็ได้หรือบางคนอยากจะมีการต่อยอดอยากจะมีการทำอะไรที่มันเกิดการพัฒนาในเรื่องของการงานศักยภาพนะครับในเรื่องของการเรียนรู้การปรับในเรื่องของการงานที่มีการเติบโตที่ดีดังนั้นไพ่สามไม้เกิดขึ้นเป็นตัวตนเนี่ยแปลว่าคุณอยากจะมีการแบบลงทุนเพิ่มเติมนะครับหรือเรียนรู้ก็ได้หรือเป็นการที่อยากจะทำงาน อื่นๆเพิ่มเติมก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันอาจจะมองหาลู่ทางใหม่ๆหรือการลงทุนในเรื่องของสิ่งต่างๆแบบนี้อยากจะต่อยอดในสิ่งที่มีอยู่นั่นเองนะครับ สังเกตดูว่าไพ่ใบนี้นะครับสองไม้เนี่ยถูกปักไว้อย่างความมั่นคงแล้วมันแปลว่าคือสองไม้สี่ไม้เนี่ยคือความมั่นคงแต่มันมีหนึ่งไม้ที่เขาชูออกมาแบบเนี้ยแล้วมันผลิดอกออกดอกอย่างเงี้ยมันแปลว่ามีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้นั่นเองมันแปลว่าโปรเจกต์ที่คุณจะมีโปรเจกต์ที่คุณอยากจะทำเนี่ยมันจะมีหลากหลายมันจะมีการพัฒนาในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้มาก Seven of Cups เกิดขึ้น Seven of Cups เนี่ยเป็นสังเกตดูว่ามันเป็นไพ่ของจินตนาการมันเป็นแบบผู้ชายคนนี้กำลังนึกกำลังฝันอยู่ในท่ามกลางของการที่อยากจะมีสิ่งต่างๆที่เข้ามากับตัวตนของเขาเองทั้งในเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนั่นมันแปลว่าใบนี้คือสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่คุณกำลังแบบอยากจะก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จมากกว่านี้มันคือหมายถึงจินตนาการมันหมายถึงโปรเจกต์มันหมายถึงไอเดียมันหมายถึงในลักษณะของครีเอทีฟนะครับที่คุณอยากจะไปถึงจุดเป้าหมายที่จะสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ให้ประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยคุณค่อนข้างมีโปรเจกต์มีไอเดียเยอะแยะมากมายกับการที่จะรังสรรค์ในเรื่องของผลงานในเรื่องของการงานที่ดีนะครับใครทำงานประจำเนี่ยอาจจะมองหาธุรกิจหรือการมองหาการที่อยากจะเติบโตในเรื่องของการงานในสายงานของตัวเองมากขึ้นบางคนอาจจะเลือกที่จะทำ โอ ที เพื่อที่อยากจะมีเงินเก็บเงินออมหรือเงินที่จะเอามาในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันได้มีความสะดวกมากขึ้นนะครับช่วงนี้คุณอาจจะค่อนข้าง make money ได้เก่งนะอิทธิพลของไพ่เนี่ยขึ้น Eight of Pentacles นะครับ Eight of Pentacles คือเป็นในลักษณะที่ว่าคุณค่อนข้างมีในเรื่องของการที่อยากจะเอาจริงเอาจังในเรื่องของการหาเงินหาทองมากขึ้นเป็นพิเศษหรือคุณเองอยากจะมีรายได้อยากจะมีการทำงานที่มันเป็นงานประจำแล้วเนี่ยอยากจะมีการเติบโตอาจจะแบบมีการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกช่องทางหนึ่งนะครับช่องนี้จะแบบสนับสนุนมากๆเลยกับการลงทุนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดละอยู่ในมือถือของทุกคนเนี่ยสามารถที่จะลงทุนได้ช่วงในช่วงตอนนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แบบเฟื่องฟูแล้วก็มีแนวโน้มทิศทางของการเติบโตมากๆในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเงินสิ่งต่างๆที่มันเป็นช่วงกอบโกยกับในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับถึงแม้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินช่วงนี้มันอาจจะมีแบบพอร์ตบางคนอาจจะติดลบบางคนอาจจะมีตัวแดงเยอะอะไรแบบนี้ก็ได้ทั้งสินทรัพย์ทุกสินทรัพย์เนี่ยคือตกหมดยกเว้นทองคำน้ำมันอันนี้เป็นสินทรัพย์ที่มันจะได้ในช่วงของเขาเรียกว่าเป็นวัฏจักรนะครับที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยทองคำกับน้ำมันเนี่ยจะมีแนวโน้มของการปรับตัวที่สูงขึ้นเพราะอาจจะเป็นภัยของช่วงสงครามใช่ไหมครับที่สงครามรัสเซียกับยูเครนที่ทำการรบกันพวกนี้พลังงานจะขาดแคลนแล้วก็จะมี การปรับตัวที่สูงขึ้นจริงๆอาจจะไม่ได้ขาดแคลนแต่มันเป็นภาวะของกลไกการตลาดนะครับมันก็จะมีผลกระทบตรงนี้เกิดขึ้นได้เนาะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของการงานอีกสักนิดหนึ่งระมัดระวังนิดนึงนะสำหรับตัวคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของบุตรบริวารอาจจะสร้างความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณบ้างบางคนเนี่ยอาจจะมีบริวารค่อนข้างแบบหัวแข็งค่อนข้างแบบเราบอกให้ไปซ้ายเขาไปขวาเราบอกให้ไปขวาเขาไปซ้ายเหมือนเขาจะทำอะไรค่อนข้างไม่สอดคล้องแล้วก็เหมือนแบบไม่ค่อยทำตามในสิ่งที่เราแบบอยากจะให้เขาทำตามแต่เขาไม่ทำตามเราค่อนข้างดื้อค่อนข้างที่จะมีความคิดของตัวเองแล้วก็มีปากเสียงมีทะเลาะกันได้บ้างรวมไปถึงคนรอบข้างได้บ้างนะครับรวมไปถึงเจ้านายด้วยแต่ก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเจ้านายบางคนเนี่ยยังช่วยเหลือเราดีนะมีคิงถือถ้วยเกิดขึ้นคิงถือถ้วยเนี่ยมันเป็นลักษณะที่คุณยังมีเสน่ห์มีเมตตามีคนคอยช่วยเหลือได้ถ้าเรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเรารู้จักที่จะแบบเข้าหาเขาบ้างหรือพยายามที่จะเหมือนแบบอย่างที่บอกอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะเราจะสามารถอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีนะครับอย่าคิดนะครับว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็แค่คนที่อยู่ก่อนนะครับแล้วเราก็แบบเราจะข้ามไปเนี่ยจริงๆบางคนเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็ทำเป็นแบบกะโหลกกะลา <laughs> อะไรประมาณนี้ แต่ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนค่อนข้างมีวิสัยทัศน์ที่กว้างขวางนะครับดังนั้นเนี่ยอย่ามองข้ามนะถ้าเกิดเขามีศักยภาพเนี่ยเราต้องพยายามที่จะเข้าหาเขาแล้วก็เป็นพันธมิตรกับเขาจะดีกว่าแล้วเราจะได้รับผลตรงนั้นที่ดีกว่าเพราะมันมีไพ่นี่เลย Five of Swords Five of Swords เนี่ยหน้าไพ่เนี่ยคือไปดูที่ไหนก็จะรู้เลยว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่เราอาจจะรู้สึกเหมือนข้ามหน้าข้ามตาผู้หลักผู้ใหญ่เกินไปหรือเราอาจจะค่อนข้างเหมือนแบบพูดอะไรทำอะไรแล้วเนี่ยข้ามหน้าทำให้เขารู้สึกเหมือนกดดันนะครับแล้วเขาก็จะมากดดันกับเราอีกครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าเราอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นหรือปัญหากับอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้หรืออาจจะเป็นลูกน้องอย่างที่บอกไปนะครับมีปัญหาในเรื่องของคำพูดคำจาแต่มันไม่ได้เป็นปัญหาที่ใหญ่โตอะไรหรอกมันเป็นปัญหาที่คุณอาจจะต้องแค่ต้องควบคุมในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะครับส่วนเรื่องผู้ใหญ่เนี่ยยังไงคนก็ยังมีโอกาสมีคนที่จะมี แบบมีน้ำเมตตาที่จะมีคนคอยช่วยเหลืออย่างน้อยก็มีคนที่ปรึกษาแก้ไขปัญหาช่วยเราได้ประมาณนี้หรืออย่างน้อยถ้าเขาไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยเขาก็อาจจะให้คำแนะนำกับเราก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยคือบอกไว้ก่อนว่าเราอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นตรงนี้เกิดขึ้นนะบางคนอาจจะมีศัตรูลับนะมีไพ่เดอะมูนเกิดขึ้นไพ่เดอะมูนหมายถึงคุณอาจจะมีคนทำอะไรที่ไม่ชัดเจนลับหลังกับเราอาจจะเป็นลูกน้องบริวารคนนี้นะครับอาจจะเป็นเพศชายได้มากเลยนะที่จะมีปัญหากับคุณได้ส่วน เพศชายที่เป็นเจ้านายยังช่วยเหลือเราดีนะครับประมาณนั้นมันมีไพ่ The Moon เกิดขึ้น The Moon เนี่ยบางทีมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มีคนแบบมาสู้รบปรบมือกับเราหรือบางคนอาจจะเป็นศัตรูรับบางคนอาจจะ discredit กับเราได้อะไรประมาณนี้เราต้องพยายามสอดส่องดูแลแล้วก็พยายามที่จะไม่ไปอะไรมากจนเกินไปพยายามอย่าปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นจนเกินไปนะครับเรายังมีโอกาสในทิศทางที่ดีทุกสิ่งที่มันมีปัญหาเนี่ยมันจะค่อยๆเจือจางมันจะค่อยๆแบบคลี่คลายสถานการณ์ตรงนี้ไปจากไพ่หกดาบหกดาบเนี่ยเป็นภาวะของการปล่อยวางภาวะของการนิ่งสงบแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณจะค่อยๆหลุดพ้นจากปัญหาที่มันมีความรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกมีปัญหารู้สึกไม่ลงรอยกับบุคคลอื่นเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับแล้วเราจะได้พันธมิตรใหม่ที่ดีจากไพ่สองถ้วยสองถ้วยหมายถึงคุณจะได้พันธมิตรใหม่ที่ดีจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีบรรยากาศในเรื่องของการทำงานนั้นยังจะมีความสุขในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ พัฒนาได้ดีขึ้นนะครับหรือมีโอกาสที่คุณจะได้ร่วมหุ้นลงทุนกับคนที่สามารถเป็นพันธมิตรที่ดีกับตัวเราได้เช่นกันนะครับการงานมีโอกาสเติบโตพัฒนามีไพ่เดอะซัน ใครที่มีปัญหามีอุปสรรคคุณสามารถแก้ไขได้คุณสามารถหลุดพ้นได้คุณสามารถที่จะมีชัยชนะเหนือศัตรูได้นะครับจากไพ่เดอะซันแล้วก็มีความหวังใหม่ใครที่ตกงานใครที่มีปัญหาใครที่มีความกลุ้มใจวิตกกังวลในเรื่องของการงานสิ่งต่างๆเนี่ยคุณจะสามารถคลี่คลายและก็สามารถมีความหวังใหม่เข้ามาจากไพ่เดอะซันนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินของชาวเมษลัคนาเมษช่วงครึ่งแรกเนี่ยดีมากเลย ราชินีถือเหรียญมาพร้อมกับแปดเหรียญแปดเหรียญก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ตัวในระดับหนึ่งแล้วนะทำมากก็ได้ผลลัพธ์ที่มากขึ้นนะครับส่วนราชินีถือเหรียญนี่คือหมายถึงความมั่นคงแปลว่าคุณค่อนข้างมีเงินเก็บเงินออมเงินลงทุนหรือว่ารายได้เนี่ยค่อนข้างแบบสะดวกอยู่พอสมควรเลยนะครับไม่ได้มีผลอะไรที่มีความติดขัดสะดุดอะไรมากจนเกินไปหรือถ้าติดขัดก็จะเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนมากเนี่ยยังมีโอกาสในเรื่องของการเงินค่อนข้างเติบโตพัฒนาแล้วก็มีความมั่นคงที่อยู่ตัวเพราะราชินีถือเหรียญคือความมั่นคงอยู่แล้วมันแปลว่าคุณทำมากก็ได้มากใช่ไหมครับแล้วยังมีเงินเก็บมีเงินออมมีเงินที่จะสามารถลงทุนในเรื่องของการเงินนั้นประสบความสำเร็จดีการเงินยังเติบโตพัฒนามั่นคงได้ในโน้มทิศทางที่เป็นแนวทางที่ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับจากราชินีถือเหรียญนั่นเอง ทีนี้เรามาดูไพ่ในเรื่องของโชคลาภกันบ้างว่าโชคลาภของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ขอไพ่ให้กับโชคลาภชาวราศีเมษลัคนาเมษด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ Four of Wands Nine of Wands ไพ่ The Fool อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ในเรื่องของโชคลาภของคุณ เอาเป็นในช่วงของ part ในเรื่องของการลงทุนกันก่อนเนาะอย่างที่บอกว่าเราสนับสนุนในการลงทุนนะครับการลงทุนของคุณเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่มีความเจ็บปวดอยู่บ้างเพราะช่วงนี้พอร์ตอาจจะติดลบค่อนข้างเยอะเพราะมันมีสงครามนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆแล้วก็มีการประกาศดอกเบี้ยนะครับในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของสหรัฐอเมริกาเฟดต่างๆเนี้ยเขาออกนโยบายในเรื่องของสิ่งต่างๆเรื่องการ ดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนมีผลต่อ panic ของตลาดพอสมควรแล้วก็ภัยของสงครามเนาะช่วงที่อัดคลิปเนี่ยเป็นช่วงที่ค่อนข้างอาจจะพอร์ตแดงขึ้นไปแป๊บหนึ่งก็ตกลงมาทุบลงมานะครับอันนี้มันเป็นเรื่องปกติเพราะมันยังไม่ช่วงมันยังไม่ใช่ช่วงขาขึ้นของในเรื่องของอ่าอย่างคริปโตเคอเรนซีอย่างเงี้ยนะครับยังไม่ใช่ช่วงขาขึ้นส่วนกองทุนอย่างเงี้ยติดลบค่อนข้างเยอะเลยเนาะเพราะมันเป็นภัยสงครามหรือในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับของสหรัฐอเมริกาที่ประกาศออกมาใดๆเนี่ยมันจะมีปัญหาบ้างทำให้เราอาจจะมีความรู้สึกที่เจ็บปวดนะครับเรารู้สึกเหมือนแบบมันไม่เขียวสักทีมันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างมีใจที่แบบฝ่อนิดนึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างอย่างกองทุนเนี่ยไม่เป็นไรเราสามารถลงทุนในระยะยาวได้แต่คริปโตเคอเรนซีก็ยังไม่ถึงในเรื่องของเอ่อช่วงที่มันจะเป็นขาขึ้นนะนะครับดังนั้นเรายังต้องสะสมไปก่อนช่วงนี้ยังได้ช่วงต้นทุนที่ต่ำนะดังนั้นเนี่ยคุณน่าจะ happy ในเรื่องของการเก็บออมในเรื่องของคริปโตต่างๆก็ได้นะครับหุ้นอย่างเงี้ยยังโอเคอยู่หุ้นยังเขียวอยู่ได้นะครับพอร์ตการลงทุนของคนไทยเนี่ยยังสามารถเติบโตพัฒนาที่ดีได้เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นเม็ดเงินอะ fund flow เข้ามาในการลงทุนของตลาดไทยเราเยอะมากนะครับแต่ว่าก็มีลดลดลงไปบ้างเพราะมันเกิดจากภัยสงครามยูเครนกับรัสเซียเนาะก็อาจจะทำให้อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ต้องแบบพยายามเก็บในระยะยาวช่วงนี้อย่าเก็บสั้นเพราะเก็บสั้นไปแล้วเนี่ยมันค่อนข้างผันผวนเร็วแล้วเราอาจจะมีการแบบติดลบหรือขาดทุนได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเก็บในระยะยาวนะครับมันจะเป็นอะไรที่แบบได้ผลตอบแทน return มากขึ้นนะครับ ไพ่สี่ไม้ยังหมายถึงว่าคุณน่ะยังสามารถที่จะเก็บในระยะยาวได้ประสบความสำเร็จเติบโตที่ดีไพ่ The Fool หมายถึงว่าคุณต้องมีอิสระมี freedom ในการลงทุนต้องมี mindset ที่บวกนะครับอย่าติดลบกับในเรื่องของการลงทุนจนเกินไปเพราะไม่งั้นคุณจะเป็นผู้แพ้แล้วก็ต้องออกจากตลาดสุดท้ายเราก็จะเสียดายเพราะเราไม่ถึงไปถึงจุดมุ่งหมายดังนั้นเนี่ยสี่ไม้ยังถึงหมายถึงความมั่นคงอยู่พอสมควรนะครับ แต่ใครที่อยากจะซื้อลาภลอยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลได้เหมือนกันนะ ก็มีโอกาสในทิศทางที่พอถูกรางวัล แต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะบางทีอาจจะไม่ได้เป็นรางวัลที่ใหญ่โตมากจนเกินไป เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เราก็เอาบริหารความเสี่ยงแต่พอดีเนาะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ